ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
คนด่าทั้งประเทศ ประเทศเดียวในโลกที่นายกอุ้มลูกมาทำงาน <coughs> ห่วงเล่นนะ นายกคนนี้ห่วงห่วงเล่นห่วงเล่นกับลูกห่วงเลี้ยงลูกนะ เออ นะครับคือถ้าจะห่วงขนาดนี้ก็ลาออกไปเถอะ ลาออกไปเลี้ยงลูกเถอะ นะ โอ้หิ้วพลุงพลังโอ้มือหนึ่งอุ้มมือหนึ่งจูงโอ้ นะครับลาออกไปเลี้ยงลูกเถอะแม่คุณเอ้ย ถ้าถ้าจะขยันเลี้ยงลูกขนาดนี้ เออ นะนายกแม่ลูกอ่อนโอ้ นะครับ โอ้โหไม่เคยเห็นนายกประเทศไหนในโลกขยันเลี้ยงลูกขนาดนี้ นะเออไปเลี้ยงลูกก่อนก็ได้ค่อยมาเป็นนายกอีกสมัย นะครับเออไม่ต้องห่วงหรอกนะว่าประเทศชาติจะไม่มีนายกก็ไม่ต้องห่วงหรอก นะครับ ลาออกไปจ้ะเลี้ยงลูกโตก่อนก็ได้สักสิบสักสิบขวบสิบสองขวบก่อนก็ได้อะแล้วค่อยกลับมาเป็นนายกอีก ก็ไม่มีใครว่าหรอกครับ เออ แต่สมัยนั้นก็ไม่รู้จะได้เป็นหรือเปล่าเพราะพ่อก็คงจะแก่พอสมควรแล้ว นะ เออนี่ถ้าพ่อไม่ได้เป็น ชื่อทักษิณนี่ก็คงจะไม่ได้เป็นนายกหรอกครับ เออ นะอาศัยบารมีพ่อเนี่ย นะ โอ้โห บอกอะไรนะอ่า เล่นกับลูกได้แล้วเวลาลอกราชการสั่งไปแล้วสั่งปลาหมอคางดำไปแล้วสั่งงานไปแล้วสั่งอะไรวะ อืม นะเลยเล่นกับลูกได้มึงไปเล่นที่บ้านนะมึงเล่นอะไรที่ทำเนียบ มึงอาศัย เนี่ยทำเนียบเนี่ยทำเนียบก็ภาษีประชาชนเนี่ยในการดูแลเนี่ยมึงไปเล่นที่บ้านนะ ใช่ไหม โอ้ เสียดายภาษีจริงๆนะผู้ชมนะ โอ้โห แล้วบอกอะไรนะความสุขของดิฉันก็ต้องมีบ้าง แล้วความสุขของประชาชนนะ มีไหม ความสุขของชาวไร่ มันชาวนานะมีไหม เคยคิดถึงมั่งไหม นะไอตอนมาพูดมาหาเสียงก็บอกทำทันทีทำทันทีอ๋อเดี๋ยวขอขอเลิกงานแล้วขอเล่นกับลูกก่อนนะคะเนี่ย ฮะ โอ้ นะครับดูลุงตู่เป็นตัวอย่างสิแกทำงานนี่แกไม่เคยจะลาพักร้อนแกไม่เคยจะลาหยุดลาอะไรเลยนะทำงานจนมือแกอักเสบอะนั่งเซ็นจนนั่งอ่านนู่นนี่จนมือแกอักเสบอะเห็นไหม เออ นะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อุ้มอุ้มลูกจนเท้าเคล็ดวันก่อน นะ อุ้มลูกผิดท่าจนเท้าเคล็ด นะขอก็แนะนำให้ลาออกไปเลี้ยงลูกซะ นะครับ เออ นะลาออกไปเลี้ยงลูกซะถ้ามันยากขนาดนั้นนะ ถ้ามันจะพลุงพลังกันขนาดนั้น นะ โอ้โห เปลืองภาษีประชาชนจริงๆนะบอดบอดี้การ์ดอะไรก็ต้องคอยมาดูเนี่ยเห็นไหม เออถ้าเวลานอกราชการจริงก็ไม่ต้องมีหรอกบอดี้กงบอดี้การ์ดใช้สถานที่ราชการในการเลี้ยงลูกอ่ะไม่ต้องใช้สถานที่ราชการดิ ใช่ไหม เออนอกราชการจริงก็ต้องไปอยู่นอกๆเลยอยู่บ้านตัวเองนู่น นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ